สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับดวงรายสัปดาห์ความรักอาของราศีกันย์นะคะ คนคุยไม่ชัดเจน มาดูกันค่ะว่า คนคุยไม่ชัดเจน สัปดาห์นี้ชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงเนาะ ดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนาเลยนะ เอาที่ตรงกับพลังงานเรื่องราวของเราเป็นหลักนะคะ มา ชาวราศีกันย์ คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นยังไง อืม สัปดาห์นี้น่าสนใจมาก เพราะได้ไพ่สิบดาบ สิบดาบโผล่มาบ่อยอะเนี่ย สิบดาบในที่นี้พูดถึงการจบแน่นอน แต่จบแบบไหนเรามาดูกัน ก็คือได้ไพ่หกไม้ Empress และเด็กเหรียญ จบแบบข่าวดี เออ สำหรับคู่รักนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนที่คุยกันมา สาม เดือนขึ้นไป หรือไม่ต้อง สาม เดือนก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย เรา เราไม่ toxic อืม แล้วก็เราดูรู้จักกันดีทั้งเขาทั้งเราดูไม่มีอะไรปิดบัง พี่หมอว่ามีเกณฑ์จะได้คบกันในช่วงนี้ อืม อันนี้เป็นข่าวดีนะ แต่ว่ายังไงก็ลองแวะมาเช็คดวงกับพี่หมอก็ได้ค่ะว่าแบบ เฮ้ย หนูจะได้คบกับเขาจริงๆไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ มาเขารู้สึกยังไงกับเรา โอ้โห โอ้โห พี่หมออยากจะมองเหม่อ นี่ เขาอยากคบ เขาอยากคบกับเรามาก เขาอยากคบมากๆ แต่ว่าเขายังไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจที่นี้อาจจะหมายถึงกลัวเราปฏิเสธไหม หรือจะขอคบยังไงดี อะไรแบบนี้ ส่วนฝั่งเราอะ เราอยากจบสถานะแล้ว อยากจบสถานะแล้ว ไม่อยากเป็นคนคุยแล้ว อยากเป็นแฟน อ่า ขอสักที ขอสักที รออยู่ มา ไหนดูซิ ถ้าเขาบอกอะไรเราได้ เขาจะบอกว่าอะไรจ๊ะ เขาจะบอกว่าอะไร ฉันรู้ว่าฉันเคยทำให้คุณเจ็บปวด โอ้ อ่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องสถานะที่เขาให้ไม่ได้มานาน แต่เขากำลังจะให้เนาะ ฉันกลัวที่จะติดต่อคุณ อืม บางคนอาจจะยังรู้สึกผิดด้วยซ้ำ เผลอๆเพิ่งทะเลาะกันมาปะเนี่ย ฉันมองหาคุณจากทุกที่เลยนะ หรือว่ามันสลับกันไหม เป็นเราไหม เราอาจจะแบบไปกดดันเขา แล้วเรารู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูอีกฝั่งนะคะ ฉันซ่อนตัวตนจริงๆของฉันจากคุณ อ่ะ แสดงว่าบางคู่อาจจะยังมีเรื่องของความไม่เป็นตัวของตัวเองมากนัก ดังนั้นอาจจะยังเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้กันไปก่อนนะ เพราะว่ากุญแจหลักคือหนึ่งเลยต้องรู้จักกันคุยกันเนี่ยมากกว่าสามเดือน สองเลยต้องรู้จักตัวตนจริงๆของกันและกันแล้วรับได้ ไม่ toxic มีเกณฑ์ได้คบกันนะ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ อืม และสุดท้ายค่ะ ฉันรู้สึกถูกคุณดึงดูดมากๆเลย อืม มันก็โอเคนะ เอาจริงๆ มันอาจจะแค่เป็นเรื่องของแบบสำหรับบางคู่ก็แค่อาจจะยังยังไม่ได้เผยนิสัยเต็มร้อยแค่นั้นเองเนาะ อืม อ่ะ มาดูบทสรุป อ๋อ คิงเหรียญ The Sun เด็กถ้วย ชัดมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้คบอ่ะ เออ ถ้าได้คบกันพี่หมอก็ยินดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆ ต้อนรับต้นปี หกเจ็ด เนาะ วันนี้ยังเป็นเดือนมีนาอยู่เนาะ อ่ะ มาดูค่ะว่าไพ่เสียงในใจอยากจะบอกอะไร เสียงในใจนะคะ ปรึกษาหมอดู อืม พึ่งหมอดู เอ่อ อันเนี้ยไพ่น่าจะบอกว่าหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้างค่ะ การไปเที่ยวอาจจะทำให้เราเห็นตัวตนจริงๆของอีกฝ่ายมากขึ้นนะ โอ้ อันนี้มันเรื่องจริง ลอง ลอง take time ด้วยกันดูค่ะ แล้วก็ข้อสงสัยไพ่ขึ้นว่าถ้ามีประเด็นอะไรที่อยากรู้ถามเคลียร์กันให้ชัดนะคะ จะได้เข้าใจกันนะ อืม มาดูค่ะ ไพ่เวลาอยากบอกอะไร เขาจะบอกถึงเหตุการณ์บางอย่างนะคะ หรือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น อ่ะ ภายในสามวันนี้ หรือตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขสามค่ะ หรือเป็นวันพฤหัสประมาณนี้นะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงภาพรวมชาวราศีกันย์ คนคุยไม่ชัดเจน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า